วัสดีค่ะ วันนี้นางออมมาให้ดูสวนฟักทองนะคะ นี่เลยค่ะ มีอ้อยปลูกเต็มไปหมดเลยนะคะ และนี่ก็คือ สวนของน้องออมเองค่ะ นี่นะคะ นี่คุณพ่อทำไม่เรียบก็เลยล้มแบบนี้ง่าย ๆเลยค่ะ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมโปรดระวังด้วยนะคะ และจากนั้นมีลูกใหญ่ ๆ ตรงนั้นด้วยนะคะ ใครเห็นหรือรู้ว่าใหญ่ ใครไม่เห็น ก็ไม่รู้ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ทีนี้ให้มาสนุกมากเลยนะคะ นี่เลย นี่ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ นาของน้องออมกว้างมากเลยนะคะ กว้างไพมหาศาลเลยค่ะไอ้นี้เมื่อกว้างแล้ว คุณพ่อน้องออมก็ยังทำให้แปลงนี้สมบูรณ์เลยค่ะ ถ้าจะทำต้องใช้สักประมาณ 4 วันนะคะ นี่แต่ต้องรู้ไว้ก่อน สวัสดีค่ะ